สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 28 ธันวาคม 2563 เงินเข้าบัญชีแล้วครับ เงินประกันรายได้ยางพารางวด 2 ได้เท่าไหร่ตามไปดูใน รายละเอียดกันนะครับ สำหรับการจ่ายโครงการประกันรายได้ยางพารานะครับระยะที่ 2 ก็จะมีการจ่าย ทุกเดือนนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาจ่ายทุกเดือนมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกเดือนแล้วก็จ่ายทุกเดือนเดือนตุลาคมจ่ายไปแล้วนะครับ ขอแจ้งข่าวดีมายัง บัตรสีชมพูนะครับก็ยังไม่ได้รับการโอนเงินเพราะ ยังไม่เรียบร้อยในการ รับรองนะครับรับรองสิทธิ์ คือจะต้องมีคณะกรรมการ รับประชุมกันแล้วก็รับรองแล้วก็ประกาศในระดับหมู่บ้านก่อน7 วันหลังจากนั้นเขาจะส่งข้อมูลไปยังกยท.ข้อมูลที่ได้รับการรับรองสิทธิ์แล้วกยท.ก็จะ ส่งไปยังธกส.ต่อไปซึ่ง ใครที่ยังไม่ได้รับเงินงวด1เดือนตุลา และก็งวด2ก็ยังไม่ได้รับด้วยนั้นก็หากว่ามีการส่งข้อมูลที่หลังก็จะได้รับย้อนหลังนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากเพจของนายสุนทรรักลงได้ลงรายละเอียดว่าอย่างนั้นนะครับ นายสุนทรรักลงก็เป็น ทำหน้าที่เกี่ยวกับ บอร์ดกยท.นะครับ สำหรับยางพารางวด2นะครับ ก็ ยางแผ่นดิบนะครับ ประกันรายได้กิโลกรัมละ60 บาทประกาศราคาเกณฑ์กลางอิง62 บาท 83 สตางค์รัฐบาลไม่ได้ชดเชยส่วนต่างนะครับเนื่องจากราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้นะครับ ก็แสดงว่าช่วงนี้ยางราคาดีหรือเปล่านะ ประกาศออกมาเขาก็เทียบเคียงกับราคาตลาดน้ำยางสดนะครับประกันรายได้กิโลกรัมละ57 บาทประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง49 บาท 83 สตางค์รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างกิโลกรัมละ7 บาท 17 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าราคาอ้างอิงสูงรัฐบาลก็ชดเชยไม่มากนะครับ ยางก้อนถ้วยครับ กิโลกรัมละ23 บาทราคาประกันนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศออกมา19 บาท 35 สตางค์รัฐบาลจ่ายส่วนต่างกิโลกรัมละ3 บาท 65 สตางค์จะเห็นว่าตัวเลขการชดเชยส่วนต่างยางพารางวด2ก็น้อยนะไม่มาก ในทาง ควบคู่กันนี้ในทางทฤษฎีเขาบอกว่ายางพารา ทั้ง3ชนิดในตลาดตอนนี้ราคาดี เมื่อราคาดีก็ราคาเกณฑ์กลางอิงก็สูง รัฐบาลก็ต้องชดเชยไม่มากนะครับเอาว่าไปตามหลักการการประกันรายได้นะครับทีนี้มาดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่ทีนี้ มีสูตรคิดเงินนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ยางแผ่นดิบไม่ได้คิดนะครับงวดนี้เพราะไม่ได้เงินส่วนต่างเลยนะครับก็มาที่น้ำยางสด งวดที่2นะครับ งวดที่2สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ผู้ลงทะเบียนกี่ไร่ สูตรในการคิดเงินก็เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนที่ได้รับรองสิทธิ์ว่าได้รับเงินประกันรายได้นั่นแหละครับจำนวนกี่ไร่คูณด้วย20 20นี่คือ20กิโลกรัมต่อไร่คูณด้วยส่วนต่างน้ำยางสดนะครับงวดนี้กิโลกรัมละ7บาท17สตางค์ได้เป็นเงินเท่าไหร่ก็รอรับโอน นะครับซึ่ง ตามข่าวเขาว่าโอนไปแล้วเดี๋ยวเรื่องโอนพูดต่อที่หลังอธิบายเรื่องสูตรการคิดเงินก่อนหวังว่าคงจะคิดเป็นนะครับ น้ำยางสดนะครับ จำนวนไร่ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนคูณ20คูณ 7.17 ได้เท่าไหร่ก็เป็นเงินเท่านั้นแหละครับส่วนผู้ลงทะเบียนเกิน25ไร่หรือ25ไร่ขึ้นไป ก็ให้ใช้ตัวเลขไม่เกิน25ไร่เพราะจะได้สูงสุดไม่เกิน25ไร่นะครับเขาประกันรายได้ครัวเรือนละไม่เกิน25ไร่ ผู้ที่ลงทะเบียน25ไร่ก็ได้25ไร่คูณผลผลิตกิโลกรัม20กิโลกรัมต่อไร่ ได้เท่าไหร่เอามาคูณกับ ส่วนต่างกิโลกรัมละ 7.17 บาทผู้ที่ได้สูงสุดงวดนี้ได้ 3,585 บาทสำหรับน้ำยางสดครับก็ได้พอปลอบใจนะส่วน รายได้จริงก็ไปขายเอาเพราะว่าราคาประกันรายได้ราคาอ้างอิงสูงก็แสดงว่าท้องตลาดซื้อราคาดีเขาว่าอย่างนั้นตามหลักการประกันรายได้นะครับน้ำยางก้อนถ้วยครับสูตรการคิดเงินจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณด้วย40คูณด้วยส่วนต่างงวด2 3.65 บาทได้เป็นเงินเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับคือเงินที่ท่านได้รับโอน ส่วนคนที่ ได้สูงสุดก็คือ25ไร่ คูณ40กิโลกรัมต่อไร่คูณส่วนต่างงวดนี้ 3.65 บาทผู้ได้รับสูงสุดงวดนี้ก็คือ 3,650 บาทนะครับ ทั้งหมดก็คือเกี่ยวกับการ จ่ายเงินยางพาราประกันรายได้ระยะที่2งวด2งวด2เป็นประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับแหล่งข่าวอ้างอิงบอก โอนแล้วนะครับ28 ธันวาคมนะครับ ก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ คำอธิบายใต้คลิป1ลิงก์และก็คอมเมนต์แรก1ลิงก์เป็นเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเขาลงข่าวว่าธกส.นัดโอน ตั้งแต่หลัง6 ทุ่ม ของวันที่27ก็คือวันที่28เป็นต้นมา ในขณะที่เราขึ้นคลิปนี้เป็นช่วงกลางวันของวันที่28แล้ว ก็ลองตรวจสอบเช็คดูนะครับว่าเงินเข้าบัญชีหรือยัง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ของเราก็มีข้อมูลในระดับพื้นที่เหมือนกันครับว่ามีธนาคารธกส.บางสาขาไม่ได้โอนวันที่28นะครับเขาประกาศว่าเขาจะโอนวันที่29ก็มีหลายสาขาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้เงินวันที่28ก็แสดงว่าวันที่29จึงจะได้ก็ตรวจเช็คไปพร้อมๆกันนะครับประกันรายได้ งวด2นี้ถ้าเงินไม่เข้าวันที่28ก็ต้อง29ครับ ก็สรุปให้ฟังเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ